ลุ้นแชมป์ 14 สมัยติดวอลเลย์บอลหญิงไทยตอบคมๆหลังมีลุ้นเหรียญทองซีเกมส์ 2023 แบบไม่เสียเซตทั้งรายการก่อนรอบชิงวันนี้ อัจฉราพร คงยศและพิมพิชญา ก๊กรัมย์ 2ผู้เล่นวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยคนสำคัญ ให้สัมภาษณ์ก่อนลงแข่งขันซีเกมส์ 2023 รอบชิงชนะเลิศพบกับเวียดนาม โดยทัพนักตบลูกยางสาวไทยมีลุ้นคว้าเหรียญทองสมัยที่ 14 ติดต่อกัน และเพิ่มสถิติคว้าแชมป์เป็นสมัยที่ 16 ด้วยถ่ายทอดสดวันนี้ 19:30 น.ทั้งนี้วอลเลย์บอลหญิงไทยสามารถคว้าชัยโดยที่ยังไม่เสียเซตตลอด 4 นัดที่ผ่านมาในซีเกมส์ 2023 ที่กัมพูชา ทั้งในรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม A ที่ชนะอินโดนีเซีย เมียนมาและมาเลเซีย ก่อนที่เมื่อวานนี้จะปราบฟิลิปปินส์ด้วยสกอร์ 3-0 เซตเท่ากัน ทำให้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเริ่มถูกจับตามองว่าจะสามารถคว้าเหรียญทองซีเกมส์สมัยที่ 16 และป้องกันแชมป์ 14 สมัยติดต่อกันแบบไม่เสียเซตได้หรือไม่ แต่เพียวอัจฉราพรและบีมพิมพิชยาก็ตอบเรื่องนี้ว่า เราไม่ได้คิดว่าเราจะเสียหรือไม่เสียเซตเราก็เล่นเกมของเราทำทีมของเราให้ดีที่สุดในแต่ละแต้มเราไม่อยากเอาเรื่องนี้มากดดันตัวเอง และทีมว่าเราต้องชนะ 3-0 ทุกนัด เราแค่ต้องทำระบบทีมของเราให้ดีที่สุด ถ้าเจอเวียดนามเราก็มีรูปแบบการเล่นของเราอยู่แล้วค่ะ ว่าเขาจะเล่นอย่างไร แมตช์นี้ก็จะเป็นนัดสุดท้าย อยากให้คนไทยช่วยส่งกำลังใจมาเชียร์พวกเรา รวมถึงนักกีฬาไทยประเภทอื่นๆด้วยค่ะ เชื่อว่าแรงใจที่ส่งมาก็จะถึงนักกีฬาทุกคนแน่นอน และนักกีฬาก็จะพยายามทำอย่างเต็มที่ค่ะ ส่วนวอลเลย์บอลก็จะพยายามคว้าเหรียญทองกลับไปให้ได้ค่ะ